ตีเลยค่ะ ค่ะ มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะจ้า ส่วนผสมส่วนประกอบสิเฮ็ดไข่เค็มมื้อนี้จ้า เพ็ญก็สิใส่เป็นไข่เป็ดเนาะจ้า เป็นไข่เป็ดหกหน่วยจ้า อันนี้ก็สิเป็นเกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูเนาะจ้า ขั้นตอนที่เฮาสิเฮ็ดเนาะค่ะ ก็คือเอาไข่เป็ดไปล้างหม่องเปลือกหม่องนี้ค่ะ ออกให้สะอาดก่อนเด้อจ้า แล้วก็ใส่ผ้าเช็ดให้แห้งเนาะจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเนาะจ้า เฮาก็สิเอาไข่เป็ดลงมาใส่ในอันกะละมังแบบนี้เลยเนาะจ้า ค่ะ หลังจากนั้นก็สิเอาน้ำส้มสายชูลงไปแช่เลยค่ะ บีบใส่แบบนี้ให้ท่วมเลยเด้อจ้า ท่วมไข่เป็ดของเฮาเลยค่ะ แช่ไว้ 10 นาทีเด้อจ้า ค่ะ เฮาก็สิแช่ไข่อยู่ในน้ำส้มสายชูนี่ 10 นาทีเนาะจ้า เพื่อให้เปลือกไข่เขาบางลงเนาะค่ะ เพื่อเวลาเฮาไปแช่เกลือค่ะ ให้เกลือเนี่ยซึมซับเข้าไปในผิวไข่ ให้เค็มเร็วที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าขั้นตอนนี้ก็คือดองแค่ 7 มื้อเนาะค่ะ ก็ค่อยเอาช้อนเนาะค่ะเนาะ ช้อนพลิกไข่แบบนี้เนาะค่ะ กลับไข่เพื่อให้น้ำส้มสายชูเขาได้ทั่วถึงกันเนาะค่ะ เปลือกไข่ หม่องเปลือกไข่นี่จ้ะ สิมาพามาเช็คเบิ่งไข่เนาะค่ะ ที่แช่อยู่ในน้ำส้มสายชูนี่ 7 นาทีแล้วเนาะจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ ก็สิมีเยื่อนี่นะคะ เยื่อที่อยู่ในเปลือกไข่ค่ะ เขาสิหลุดลอกออกมาแบบนี้เนาะจ้ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ อันนี้ล่ะค่ะ ก็คือเฮ็ดให้เปลือกไข่บางลงเนาะจ้า เวลาเฮาเอาไปคลุกเกลือ ไปหมักเกลือ เวลาเฮ็ดไข่เค็มเนาะค่ะ เกลือกะสิได้ซึมซับเข้าไปอยู่ในอันไข่ได้เร็วที่สุดเนาะจ้า อันนี้ก็คือการเฮ็ดให้เปลือกบางลงจ้า ค่ะ หลังจากนั้นก็สิแช่ไปจนกว่า 10 นาทีเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า ตอนนี้ก็แช่ไข่อยู่ในน้ำส้มสายชูได้ 10 นาทีแล้วจ้า เดี๋ยวเพ็ญสิเอาออกไปล้างน้ำเนาะจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอามือลูบๆออกแบบนี้ก่อนเด้อจ้า ค่ะ ลูบออกให้เขาแบบนี้ออกให้หมดซุหน่วยค่ะ ค่อยเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งจ้า เวลาเฮ็ดต้องมือเบาๆเด้อจ้า ย้านไข่มันแตกเนาะจ้า เห็นบ่ค่ะ ตรงเนื้อเยื่อบางนี้เขาก็สิหลุดออกค่ะ เป็นคล้ายๆเป็นเมือกๆมันๆเนาะค่ะ นี่เนาะ ตรงนี้เนาะ ตรงหน่วยไข่นี่จ้ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไข่มาล้างทำความสะอาดออกจ้า ล้างให้สะอาดทุกหน่วยเลยเด้อจ้า หลังจากที่ล้างทำความสะอาดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ากะสิมาเอาน้ำส้มสายชูบีบลงมาอีกเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ต้องถ่วมนะคะรอบนี้ เอาใส่เพื่อหยังค่ะ เพื่อเวลาเราเอามาคลุกเกลือค่ะ ให้ไข่นี่ติดเกลือเนาะจ้า ค่ะจะได้เป็นแบบนี้เนาะค่ะเราก็คลุกลงไปเลยจ้ะ ค่ะได้แบบนี้เราก็วางเลยจ้ะ คลุกแบบนี้ให้มันทั่วๆทุกหน่วยเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเกลือเขาก็สิซึมเข้าไปในหน่วยไข่เองจ้ะ จากนั้นก็จะเอาเกลือส่วนที่เหลือนี่จ้ะ โรยลงมาเลยค่ะ เขาโปกไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะ ปิดไว้ให้มิดแบบนี้เลยเด้อจ้ะ ค่ะ ค่ะ แบบนี้เลยจ้า หลังจากนั้นเนาะค่ะ สิดองไว้ สิหมักไว้แบบนี้ 7 มื้อจ้า 7 มื้อแล้วค่อยออกมาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเขาสิมีหน้าตาลักษณะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไข่เค็มกะหมักมาได้ 7 มื้อแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คเบิ่งเนาะค่ะ ว่าไข่แดงเขาสิเป็นแบบใดเนาะจ้า ไข่แดงก็สิมีความหนึบๆเนาะจ้า ค่ะ เฮาก็สิเอาไปทอดเป็นไข่ดาวเนาะค่ะ อันที่ส่วนที่แผ่นที่บ่ได้ตอกลงก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นไข่ต้มค่ะ ถ้าไข่แดงเนาะค่ะ เฮาก็สามารถเอาไปเฮ็ดใส่ขนมได้เลยเด้อจ้า เฮาก็เอาแต่ไข่แดงค่ะ ค่ะ จากนั้นเฮาก็ไปเบิ่งวิธีการต้มไข่กันเลยเนาะจ้า ค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนในการต้มไข่เลยเด้อจ้า ถ้าเฮาเอาไข่ใส่หม้อแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็คอยพลิกไข่แบบนี้เนาะค่ะ กลับไข่จ้ะ กลับเพื่อว่าให้ไข่แดงไปอยู่ตรงกลางให้ได้หลายที่สุดเนาะจ้า เฮาก็สิใช้เวลาการต้ม 15 นาทีจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็ต้มไข่เค็มเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นไข่ที่เพิ่นเช็คเบิ่งเนาะค่ะ ตอนช่วงแรกค่ะ อันนี้เอาเป็นไปทอดไข่ดาวเนาะค่ะ เอามากินกับข้าวต้มก็แซ่บคือกันเด้อจ้า กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวสวยก็แซ่บจ้า รสชาติเขาก็สิบ่เค็มหลายเนาะจ้า ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะค่ะ ไข่ที่ต้มแล้วค่ะ ลักษณะหน้าตาเขาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้า ค่ะ กดลงไปเลยจ้ะ ค่ะ เขาก็สิได้ลักษณะแบบนี้เนาะจ้า ก็คืออันนี้ก็คือดองแค่ 7 มื้อเนาะค่ะ เขาก็จะออกสีสันแบบนี้จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหน่วยนี่เบิ่งเนาะจ้า ค่ะ ค่ะ แบบนี้เฮาก็สิได้ไข่เค็มไว้ถ้ากินแล้วเนาะจ้า ความเค็มเขาก็บ่เค็มปานใดเด้อจ้า เพราะว่าเฮาดองไว้แค่ 7 มื้อหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ เวลาเฮาต้มมาค่ะ ก็ไข่ขาวเขาอาจก็สิบ่งามปานใดเด้อจ้า ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองก็แบบง่ายๆเลยเนาะค่ะ ค่ะ แค่นี้เฮาก็สิได้ไข่เค็มไว้ถ้ากินแบบง่ายๆแล้วเนาะจ้า ใส่ในเวลาการดอง 7 มื้อเนาะค่ะ ไข่ขาวก็สิบ่เค็มปานใดเนาะจ้า ไข่เหลือง ไข่แดงก็สิมีความหนึบๆค่ะ มีความมันเนาะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เพ็ญก็มาเฮ็ดไข่เค็มให้เบิ่งแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ